ยังปลา ยัง
แตน
แตนไปเดินมาจากไหน
ไปเกี่ยวหญ้ามาเจ้า
ป้า แน่นอนเหรอ เสียบเสร็จแล้ววิตามินทั้งนั้นเนาะ โอ้กินหดตัว หมดเหรอ โอ้ หมดตัวกินเตียน เป็นอิซูซุ ตึง อิซูซุหกอันหกอันตึง พิษณุโลก วิ่ง10 ล้อหรือว่า6 ล้อที่บ้าน6 ล้อทีมงานอะไรชื่ออะไร
ไม่มีทีมครับ
ให้ทีม มีกันกี่คัน
ผมมีไมโคร3
โอ้ แมคโคร3เลยเนาะ อย่างนี้มันต้องหาเทรลเลอร์เอาที่แล้วใช้เทรลเลอร์อะไรอยู่
ใช้ไม่สู้
ไอ้หลงนะ
ตากลม
ไอ้หลงตากลม
เราเปลี่ยนเครื่อง
10 ล้อ
รอ
ครับเราเล่น200หมดเลยเหรอ
202 คันแล้วก็120 คัน
โอ้
หนักกี่ตันนะพี่
12 ตัน12 ตัน200 กิโล หนัก หนักนะ แล้วครับ ครับ สิไปย่ำไหน ห่วย ขาเนี้ยเอารถมาเห็ดไฟอยู่ ขาเนี้ยเอาเทรลเลอร์มาเห็ดปอกแปกอยู่เนี่ยมาใส่ปอกแปกอยู่เนี่ยอยู่ร้านทางปากทางมันปอแดงร้านพญเตียออกมากับไผเนี่ย ไปน้ำไหนบ่ ช่างมาอยากเอารถเจ้าของไปเหรอ เอามา หาเปลวรถเนี่ยคัน อยู่ลานไฟอยู่ลานไฟ มา แมน เดี๋ยวนี้ตัวจะใส่กันป้า โอ้ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวตามไปกัน โอเคโอเคมันไปทางไหนบุ มาบอกสีโหตัวนี้ไหมบอกสีโหบ่อยู่บ้านแต่ว่า เนี่ยบ้านเพื่อนผมสีโห จำกันได้เนาะ ที่มาติด GPS ให้ผมอ่ะ สร้างอยู่คือบ่หาห่มแหน่ บ่มีห่มมีหยังให้เจ้าของเลยติ ตอนนี้กำลัง เอารถมาติดป๊อกแป๊กครับ ซื้อป๊อกแป๊กมา ใส่ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กเนี่ยก็คือตัวตัดไฟ ไอตัวตัดไฟของมันมีอยู่แล้วแต่ผมมาตัดกาวอีกที ปกติเนี่ยปิดสวิตช์มันก็จะป๊อกแป๊กทำงานปิดเนาะเปิดก็ทำงาน อันนี้ผมก่อนจะปิดเปิดสวิตช์นี่ผมใส่ป๊อกแป๊กตัดกาวไว้เลย พอที่เราจะสตาร์ทเราสับสวิตช์ขึ้นแล้วก็ไปหมุน ป๊อกแป๊ก ที่ของมันอยู่แล้วมันก็มีมันก็จะทำงาน เอาง่ายๆก็เหมือนเราถอดขั้วแบตออกนั่นแหละ เวลาจอดที่บ้านก็เหมือนถอดขั้วออก นะครับ เอาเบนเทนมาจะเอาเบนเทนมาทำอยู่ ไฟมันรั่ว เป็นทุกคันแหละนานไป
โอ้รถมันก็ หยัง
แต่ว่า กินลาบงัวบ่ว่าซั่นซื้อมาฝาก
มันคือบอกอยู่แต่ว่าก็
<laughs> เอาบอกยุ่งคือบ่รถออก โย่เพราะงั้นคือว่าโตบ่รถออกว่าหั่นนี่ เพราะงั้นคือว่าโตบ่รถออกไม่ยังว่าหั่นนี่ เพราะงั้นรับรถปูนไหม คันนั้นไปเห็นอายเด้อ คันนั้นน่ะ ไป หลังเกี่ยวเขา จังได้ก็ใส่ไปเหมาแต่แท้ล่ะเพราะว่ามันได้ไล่ไฟไหม มันออกจากหัวแค่ศอกเดียวนึงไหมสายไฟไหมออกจากหน้ารถไหม ตัวเดี๋ยวไล่ไหมหมดก็ยังคันนี้ล่ะเดี๋ยวไล่ไหมหมดคันเลย พิษณุโลก แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เราไม่บอกว่าอะไรก็ดูก็รู้เนาะ <laughs> อยู่บนรถ เนื้อหอมจริงๆครับ ผมบอกไว้ว่ามีคนมาดูแล้ว มีคนมาดูแล้วแต่พี่เขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรครับผมขอไปดูไว้ก่อนเพราะว่าคนที่มาดูผมก็ไม่ให้มัดจำนะ รอให้เงินเขาชัวร์ก่อนค่อยมาเอา มัดจำเอาไว้ถ้าเกิดมัดจำไว้จะ5 เดือนนี่ตายเลยนะเนี่ย พี่จอยจะทำทรงคืองามอยู่ นี่เนาะ ได้กินข้าวกินน้ำหรอวะมีหมูบ่ทั้งรถ ทั้งรถคนเลยเขามีหมูบ่ ทั้งรถกระบะติ รถหุ่นบ่หำ มักสาวเป็นนี่เพิ่นนี่รถหุ่น
เอาเขาออกก็ได้ไหมโตเป็น
บ้าไปขันมีเฮาหลาย
ที่กับใครสัก
สวัสดีแม่ข้างในเสียงเงียบเลยสตาร์ทเกียงนี่
แต่ว่าข้างหลังมันเงียบข้างหน้ามันเครื่องเลยค่ะ เครื่องมันอยู่ข้างหลัง
ยืนอยู่ตรงนี้แทบไม่ได้ยินเสียงเลย
รถใหม่น่าจะรถใหม่
ไม่ได้แทบเลยนี่
ขึ้นมาใหม่
อันนี้ยังไม่มีรอยเหยียบส่วนมากเถ้าแก่จะเป็นอย่างนี้แหละไม่ค่อยได้ขับมีแต่ขับหกล้อ โทรคุยอยู่ ช่วงนี้คนกำลังวิ่งหารถครับ หากัน เพราะว่าอีกหน่อยก็จะเป็นโรงงานกันทีนี้จะมามัวจ้างเทรลเลอร์เนี่ย บางทีงาน ขุดสระลูกละ30,000วันเดียวเสร็จอย่างเงี้ย เรามาจอดรอเทรลเลอร์อีกวันหนึ่ง เพราะว่าเขาก็ไม่ว่างเหมือนกัน อาชีพรถเทรลเลอร์เนี่ยนะครับ มันก็หนักใจพอสมควรนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยโทรมาก็อยากจะได้แบบทันทีอ่ะเข้าใจไหม อยู่ไหนแล้วนี่รถผม จอดรอนานแล้วนี่โกหกเราอ่ะ แต่พอเราขับไปปุ๊บรถยังเก็บคันคูยังไม่เสร็จเลย ให้เราไปจอดรอเป็น 2-3 ชั่วโมง อย่างเงี้ย นะครับ เราไปช้าก็ว่าไปก่อนไม่เคยว่า นะครับ บางทีเราย้ายคันหนึ่งอยู่บางทีเราขับรถหกล้ออยู่ยังไม่ว่าง นะครับมันก็หนักใจครับมันเป็น ต้องซื้อของตัวเองแหละดีสุดทุกวันนี้รถเทรลเลอร์ก็เลยขายดี นะครับขายดีเป็นธรรมดา พี่เขามาจากพิษณุโลกครับมาทางน้ำหนาวอำเภอน้ำหนาว นะครับสองคน อันนี้ช่างนะครับไม่เกี่ยว อันนี้ช่างอยู่ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนสามคน
อยู่ด้านหน้า
ด้านหน้าอีกคนหนึ่งว่ะ เรามามุมนี้เขาไปมุมนู้น เราไปมุมนู้นเขามามุมนี้ เป็นอยากคุยกันเองเหรอวะ เนาะโอเค นะครับ ผมไปผมก็ไม่ได้ไปถามอะไรนะ คือเรา <laughs> ไปยืนดูเหรอเขาก็คงจะเห็นกล้องเขาก็หลบ
มาคุยกัน
เอาเราไปนู่นไป
เหลือมาเนี่ย
ไปที่เดิมเราดีกว่า
ยังเครื่องยังหนาวไม่ได้ยินเสียง